บิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น พี่น้องมัน ช่างเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นนะที่เราได้รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกพระองค์ทรงยิ่งใหญ่มากนะแล้วเราเป็นลูกของพระองค์แล้วพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงรักเราห่วงใยเราเหมือนกับที่พ่อแม่สงสารแล้วก็รักบุตรของตนนะเพราะฉะนั้นเวลานี้ถ้าเรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่รักเรานะพระเจ้ากลั่นแกล้งเราทำให้เกิดเรื่องร้ายกับเราพี่น้องเป็นความคิดที่ผิดนะเพราะว่าพระเจ้านั้นรักเรานะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ร้ายทุกอย่างไม่ได้มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนว่ามารซาตานมาเพื่อลักฆ่าและทำลายเสียเพราะฉะนั้นสิ่งที่ร้ายนะคะเป็นหน้าที่ของมารซาตานที่มันนำเข้ามาในชีวิตของเราแต่พระเจ้าก็ อนุญาตในบางสิ่งนะเพราะว่าแท้จริงแล้วมารซาตานก็ต้องขออนุญาตพระเจ้านะเหมือนที่ก่อนที่มันจะลงมือกับโยบมันก็ต้องขอพระเจ้าว่าขอพระเจ้าอนุญาตให้มันลงมือนะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งนะมารซาตานก็อนุญาตได้รับการอนุญาตเพื่อที่จะ ทดสอบเราได้แต่พระเจ้ารู้ว่าเพื่อที่ให้เรานั้นนะจะผ่านการทดสอบเหมือนที่พระเยซูรู้ว่าเปโตรนะคะเปโตรเนี่ยมารซาตานขอฝัดร่อนท่านนะคะพระเยซูก็รู้เพราะว่ามารซาตานก็ต้องบอกนะคะพระเยซูก็อนุญาตแต่พระเยซูก็อธิษฐานที่ความเชื่อของเปโตรนั้นจะไม่ขาดนะคะพระเยซูไม่ได้ขอให้ หรือสั่งห้ามไม่ให้มารซาตานทดลองเพราะว่าพระเยซูรู้ว่า ความลำบากการทดสอบบางอย่างจำเป็นต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะเพื่อเราจะได้รับการฝัดร่อนเราจะต้องดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของพระเจ้าทางเดียวเท่านั้นนะคะคือพระเจ้าอนุญาตให้เกิดการฝัดร่อนในชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะเป็นคนที่ใช้การได้เป็นคนที่จะเข้าสู่แผนงานของพระเจ้าเพราะว่าพ่อแม่ของเรานะคะย่อมวางแผนที่ดีให้กับลูกพระวจนะก็บอกเราว่านะพระเจ้ารู้ว่าแผนการที่มีสำหรับชีวิตของเราเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าความทุกข์ยากไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่พระเจ้าอนุญาตถ้าเรายังคงอยู่ในความทุกข์ยากมันมีบางสิ่งที่พี่น้องต้องผ่านไปให้ได้นะคะพี่น้องสังเกตดูว่าอะไรที่มันเกิด ขึ้นซ้ำๆนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่เรายังไม่ผ่านเพราะว่าถ้าเรายังไม่ผ่านการทดสอบนะคะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆถ้าใครที่มี ปัญหากับความสัมพันธ์ตลอดเวลาพี่น้องแสดงว่าเราต้องแก้ไขในเรื่องท่าทีความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นนะคะท่าทีนั้นคืออะไรเราไม่อดทนกับคนอื่นนะคะเราคิดเยอะเวลาที่คนอื่นเขาได้ดีหรือว่าแซงหน้าเรานะพี่น้องหลายสิ่งนะคะหลายสิ่งที่มันเป็นรายละเอียดในอุปนิสัยที่พระเจ้าต้องการให้เราแก้ไขนะเพราะฉะนั้น พี่น้องต้องสังเกตชีวิตตัวเองนะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆปัญหาเดิมๆนั่นคือจุดที่เราต้องแก้แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะข้าพเจ้าเป็นคนที่เป็นคนสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนใช้เวลานานมากก็คือการไม่อดทนการไม่หนักแน่นมั่นคงนะคะมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะจนแทบแย่นะคะ แต่ในที่สุดก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถเปลี่ยนได้โดยพระคุณของพระเจ้านะคะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกมันทำให้เราหนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเหมือนกับว่า มือของเราพี่น้องเวลาที่ เอาที่เท้าก็แล้วกันนะคะตาปลามันจะแข็งมากใช่ไหมคะเพราะว่าจุดนี้มันถูกเสียดสีกับรองเท้าหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งจนเนื้อเนี่ยมันแข็งขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเราเช่นเดียวกันนะคะเราจะถูกปัญหาเดิมๆขยี้ขยี้ขยี้จนกว่าพี่น้องจะแข็งขึ้นมาจนรองเท้านั่นทำอะไรตาปลาไม่ได้อีกนะคะเพราะว่ามันแข็งซะแล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็งในชีวิตนะเพื่อที่เราจะไม่เป็นทหารที่มีช่องโหว่นะคะถ้าทหารของพระคริสต์ออกไปรบและเป็นทหารที่อ่อนแอพี่น้องสู้ศัตรูไม่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกไปรบนะคะพระเจ้าจะสร้างเราฝึกเราให้เข้มแข็งก่อนเพื่อเราจะเป็นทหารร่วมกองทัพกับพระเจ้าแล้วก็สามารถต่อสู้กับศัตรูของเราได้นะคะ แต่ประเด็นที่สำคัญคือให้เรารับรู้ถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรานะคะ เราอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่คนดีเรายังทำบาปเรื่อยๆนะคะพี่น้องข้าพเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะว่าความดีของเรานะคะแต่พระเจ้ารักเราเพราะว่าพระองค์ทรงดีนะคะไม่มีอะไรเลยที่มันเป็นผลจากความดีของเราและเรา ทำให้พระเจ้ารักหรือโปรดปรานเรานะคะแต่แท้จริงแล้วทั้งสิ้นที่เราได้รับเป็นเพราะว่าความดีของพระเจ้าและความรักของพระองค์ที่มีต่อเราก่อนนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะที่เราจะเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วรู้เสมอว่าพระเจ้ารักเรามากที่สุดไม่มีสิ่งใดที่จะแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าได้นอกจากเราเลือกที่จะแยกเราเองไปจากพระเจ้าก่อนนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ